Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ส่งเสียงดังๆให้กับเซ็นทรัลจันทบุรีครับผม วันนี้ครบรอบ 3 ปีนะครับ Happy birthday to you.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่นี่ครับ เซ็นทรัลจันทบุรีครับ วันนี้เป็นงานครบรอบ 3 ปี ต้องขอขอบคุณเซ็นทรัลนะครับที่มาร่วมสร้างสีสันสร้างชีวิตชีวาให้กับจันทบุรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ งานต่างๆนะครับ ให้ครอบครัวได้มีที่พักผ่อนหย่อนใจ เป็นพื้นที่ให้พ่อค้าแม่ค้าได้ทำมาค้าขายนะฮะรวมถึงครีเอเตอร์อย่างผมเนี่ยนะฮะบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆ production ถือว่าเป็นที่ทำงานแห่งที่ 2 ของพวกเรานะครับ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาโอ้โห มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย มีอีเวนต์เยอะแยะมากมายแทบทุกสัปดาห์ที่นี่นะครับ ก็ขออวยพรให้เซ็นทรัลจันทบุรีนะครับจงประสบกับความสำเร็จด้านธุรกิจ ขยายสาขาต่อไปเรื่อยๆ เพิ่มกิจกรรมขึ้นมาเรื่อยๆ เพิ่มอีเวนต์ต่างๆ ให้ประชาชนคนจันทบุรีได้มีความสุขสนุกสนานนะครับ ก็ขอให้เซ็นทรัลจันทบุรีเจริญรุ่งเรืองตลอดไปนะครับ และหวังว่าเราก็จะได้ทำงาน ช่วยประชาสัมพันธ์งานต่างๆของเซ็นทรัลตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณเซ็นทรัลด้วย Happy Birthday!
เขาอยู่ตรงนั้น ข้างเธอ
ไฟสีเขียวแดงฉันจะได้ไปหรือเปล่า ที่นั้นฟ้าใสเมื่อมีเธอ แต่ใจฉันไม่หงุดหงิดเธอคือจุดหมายที่หัวใจรอได้พบ ไฟสีเขียวแดงฉันไม่เหงา โรแมนติกแบบนี้ ก็โรแมนติกอยู่ดี ฉันมีเธอคนนี้และฉันได้รู้ว่า อยู่ข้างเธอ สุขในชีวิตร่ำรวยเงินทอง
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสฉลองครบรอบ 3 ปี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ ก็ขอให้กิจการนะคะของทางศูนย์การค้าเซ็นทรัลจันทบุรีเนี่ยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป มีลูกค้าเยอะๆ ได้กำไรเยอะๆนะคะ จะได้จัดคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้ แล้วก็จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้พวกเราชาวจันทบุรีนะคะ ได้สนุกแบบนี้กันเรื่อยๆเลยค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะเซ็นทรัลค่ะ โอเคอ่ะตอนนี้ ของรางวัลเก็บก่อนลูกศิลปินพร้อมแล้วศิลปินพร้อมแล้ว น่ารักที่สุด วันนี้เราพบกับวงอะไรคะวงที่สองวง
Hear a sound like
ทุกคนส่งเสียงให้ตัวเองดังๆหน่อยได้ไหมคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุ
คนมากๆที่มาอยู่ด้วยกันในวันนี้ทุกคนมีความสุขกันไหมเนี่ย ครั้งหน้าจะมาเจอกันอีกไหมเนี่ย
ทุกคนเก่งมากค่ะปรบมือดังๆให้กับเราดอกไม้ด้วยนะคะ
อาจเป็นเพราะว่าใจของฉันเปลี่ยนไปแล้วก็เพราะว่าใจของฉันเปลี่ยนไปแล้ว เหลือเกิน ทำไมต้องเป็นเรา ที่ถูกทำให้ใจ ว่าเธอไม่รักที่ไม่ทำให้เธอต้องเสียใจ ได้รักเขาแล้วจะรู้ว่ามันช่างสวยงามแค่ไหนเธอได้รักไม่ต้องกลัวว่าเธอจะเสียใจ บอกรู้ว่ารักครั้งนี้จะไม่ยากสักเท่าไร กับสัญญา ที่เหมือนว่าคนที่เขาให้มานั้นมากไป วันนี้เราได้เจอกันแล้วนะทุกคน วันนี้ก็จะรอทุกคนแท็ก IG มาแท็ก TikTok มาหาพวกเราจะเข้าไปดูเนาะ สุดท้ายแล้วมาบอมสุดท้ายแล้ว และฉันก็อยากให้เธอช่วยร้องตามมา one two one two three. ไม่รู้ในใจฉันนั้นมีแค่เธอคนเดียว สิ่งใดจะไกลแค่ไหน และยังมีแค่ใจเดียวฉันไม่รู้ว่ามีแค่เธอ เธอ เธอ ขอบคุณมาก
และนี่คือ One and Dolph ค่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. แถวหน้าด้วยแล้ว Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday. ส่งเสียงดังๆให้กับเซ็นทรัลจันทบุรีครับผม วันนี้ครบรอบ 3 ปีนะครับ ยินดีที่พาพวกเรา ทั้ง LOSERPOP landokmai whale & dolph มาเจอกับพี่น้องทุกคนก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้ตัวเองหนึ่งทีครับผม หวังว่าทุกคนจะมีความสุขเนาะ Happy birthday to you. โอเค รักพวกคุณเช่นเดียวกันครับผม